สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับเล็กแล้วก็พี่หมีในช่องเล่าสู่หมีฟังอีกแล้วนะคะวันนี้เล็กก็มีเรื่องเกี่ยวกับเทคโนโลยีใหม่ๆนะคะที่จะทำให้มนุษย์อย่างเราๆเนี่ยมีอายุได้เป็นแบบร้อยปีพันปีเลยนะคะพี่หมีพร้อมที่จะฟังหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะจากตำนานสุเมเรียเทพเจ้าอานุนาคีนะคะได้ใช้เทคนิคนี้ในการ ที่จะสร้างมนุษย์ขึ้นมาเป็นเทคนิคที่มนุษย์เราเนี่ยไม่สามารถควบคุมได้ สำหรับเพื่อนๆที่ไม่เคยได้ยินเกี่ยวกับเทพเจ้าอานุนาคีนะคะไว้วันหลังเนี่ยเล็กจะเล่าเรื่องนี้ให้ฟังเป็นเรื่องที่แบบว่าน่าสนใจแล้วก็น่าค้นหามากๆค่ะ จากเทคโนโลยีที่เราคิดว่ามีแต่อยู่ในตำนานเท่านั้นนะคะจู่ๆในช่วง5ปีที่ผ่านมานี้นะคะมนุษย์ของเราเนี่ยก็ได้ค้นพบวิธีเดียวกับที่เทพเจ้านี้ใช้นะคะด้วยเทคนิคนี้เราสามารถกำจัดโรคต่างๆได้เช่นรักษาโรคมะเร็งหรือแม้กระทั่ง เปลี่ยนเราเนี่ยให้กลับมาเป็นหนุ่มในอายุแบบประมาณ20ต้นๆในตอนที่เราอายุ80ได้ พี่หมีว่าเจ๋งไหมคะโอเคเรามาดูการพัฒนาของเทคโนโลยีนี้กันนะคะย้อนกลับไปราวๆ 15,000 ปีที่แล้วนะคะ เล็กขอเรียกยุคนี้ว่ายุค 1.0 ของการพัฒนาเทคโนโลยีทางด้านพันธุกรรมนี้นะคะ ก็มีมนุษย์ดึกดำบรรพ์ชาวยูนานนะคะประเทศจีนเขาได้สังเกตเห็นว่ามีหมาป่าตัวหนึ่งเนี่ยเข้ามาเดินเตะเตร่อยู่ในหมู่เผ่าของเขานะคะแล้วพวกเขาเนี่ยก็ได้จับหมาป่าตัวนั้นมาเลี้ยงดูนะคะแล้วก็ทยอยจับหมาป่าเนี่ยมาเลี้ยงดูเป็นทีละชุดทีละชุด และเริ่มดัดแปลงพวกมันด้วยการแก้ไขยีนในเวอร์ชัน 1.0 นะคะจนกระทั่งหมาป่าเนี่ยกลายมาเป็นสุนัขสายพันธุ์ใหม่ๆทั้งหมดวิธีการดัดแปลงพันธุกรรมของเวอร์ชัน 1.0 นั้นนะคะก็ง่ายๆนะคะตรงไปตรงมานั่นก็คือการผสมข้ามสายพันธุ์ คือปล่อยให้หมาป่าที่จับมานี้นะคะผสมพันธุ์กันโดยธรรมชาติแล้วก็ เลือกเอาเฉพาะลูกหลานที่เชื่องนะคะเชื่อฟังมนุษย์เท่านั้นเก็บไว้ทำพันธุ์ต่อไปเรื่อยๆ หลังจากประสบความสำเร็จในการแปลงพันธุ์สุนัขแล้วนะคะคนโบราณเนี่ยก็ได้เริ่มหันไปสนใจพวกดอกไม้ป่าพวกต้นไม้ใบหญ้าข้างถนนมากขึ้นนะคะ จากนั้นหลายพันปีผ่านไปนะคะหญ้าหางม้าเนี่ยก็พัฒนาไปเป็นข้าวสาลี หญ้าที่โอชินเทเนี่ยก็พัฒนามาเป็นข้าวโพดแล้วก็กล้วยป่าเนี่ยก็กลายมาเป็น กล้วยพันธุ์ต่างๆไว้ให้เรากินนะคะแล้วก็อีกเยอะแยะมากมายเลยด้วยวิธีการเหล่านี้นะคะคนสมัยก่อนเนี่ยก็แค่เพาะเมล็ดลงในดินหรือไม่ก็ปักชำต้นกล้าลงในดินนะคะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็ดูแลเมล็ดพันธุ์เหล่านั้นดีๆนะคะเพื่อที่จะได้ให้ ผลผลิตแล้วก็เมล็ดพันธุ์เป็นจำนวนมากเพื่อที่จะใช้ในปีถัดๆไป จนกระทั่งมนุษย์เนี่ยขยายเผ่าพันธุ์ขึ้นเรื่อยๆแล้วก็เริ่มสร้างเมืองขึ้นนะคะในจำนวนผู้คนมากมายนั้นนะคะก็มีคนจำนวนหนึ่งที่แบบว่า ช่างสังเกตแล้วก็ ช่างทดลองนะคะหาอะไรแปลกๆทำอยู่เรื่อยๆเพื่อที่จะสร้างสิ่งใหม่ๆขึ้นมาจนกระทั่งพวกเขาเนี่ยได้มีการรวมตัวกันนะคะ เรียนคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์แล้วก็อารยธรรมก็ถือกำเนิดขึ้น อารยธรรมเกษตรกรรมของมนุษย์เนี่ยก็ได้พัฒนามาอย่างต่อเนื่องนะคะพี่หมีจนในที่สุด เวอร์ชันยุค 2.0 ก็มาถึงนะคะในวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 1953 นะคะก็มีหนุ่มน้อย 2 คนเนี่ยเขาได้ศึกษาโครงสร้างของ DNA แล้วก็พบว่า เซลล์เกือบทั้งหมดเนี่ยมีส่วนประกอบของ DNA ผู้คนจึงเริ่มสงสัยว่าเซลล์เนี่ยทำงานยังไงหรือว่าเซลล์เนี่ยทำงานตามข้อมูลที่เขาเก็บไว้ใน DNA แล้วก็โครงสร้างของ DNA เนี่ยคืออะไรข้อมูลเขาเก็บไว้ที่ไหน และพวกเขาก็ได้พบว่า DNA เนี่ยนะคะเป็นโครงสร้างที่แบบเป็นเกลียวคู่นะคะคล้ายกับ งูขดอยู่2ตัวนะคะตรงกลางเนี่ยก็จะมีส่วนประกอบที่เรียกว่า A T C แล้วก็ G นะคะหาก A เนี่ยจับคู่กับ T แล้วก็ C จับคู่กับ G เนี่ยความเสถียรของ เกลียวคู่นั้นนะคะก็จะเสถียรเป็นอย่างมากแน่นอนว่าโมเดลของพวกเขาเนี่ยถูกต้องนะคะไม่เพียงแต่ DNA เท่านั้นที่มีโครงสร้างของเกลียวคู่แต่ข้อมูลที่ควบคุมเซลล์นั้นก็ถูกจัดเก็บไว้ใน ชุดการผสมของ A T C แล้วก็ G ที่จับคู่กันค่ะ เล็กจะยกตัวอย่างให้พี่หมีฟังนะคะ ยกตัวอย่างเซลล์ที่เปลือกตาของมนุษย์เรานะคะหากเซลล์เนี่ยทำงานตามการรวมตัวกันของ A A T T C C แล้วก็ G แสดงว่าคนคนนั้นนะคะจะมีตา2ชั้นนะคะแต่ถ้า การทำงานของการรวมตัวกันเป็นแบบA T A T G G แล้วก็ C นี้นะคะคนคนนั้นก็จะตาตีนะคะมีเป็นตาชั้นเดียวค่ะพี่หมี นักวิทยาศาสตร์จึงเรียก DNA ชิ้นที่สามารถควบคุมการทำงานของเซลล์นี้ว่ายีนนะคะ แล้วก็ถ้าเราสามารถแก้ไขยีนได้เช่นแบบการแก้ไขคำในคอมพิวเตอร์นี้นะคะก็จะดีมากๆเลย เราก็จะสามารถเปลี่ยนคนจากแบบตาชั้นเดียวกลายไปเป็นตาสองชั้นได้เลยนะคะแต่มนุษย์เราก็ไม่ใช่เทพเจ้าอานุนาคีเนาะพี่หมีที่แบบว่าจะสามารถเลือกตัดตรงไหนของสาย DNA ได้นะคะดังนั้นในยุค 2.0 เนี่ยนักวิทยาศาสตร์จึงใช้รังสีนิวเคลียร์เพื่อสุ่มที่จะแก้ไขยีนนะคะ รังสีนิวเคลียร์เนี่ยสามารถทำการสลาย DNA ได้หากควบคุมความแรงได้ดีๆเนี่ย DNA ก็จะไม่สลายไปนะคะวิธีนี้นะคะก็จะทำให้เซลล์สามารถซ่อมแซมตัวเองได้แต่ในกระบวนการซ่อมแซมนี้นะคะพี่หมีก็จะเกิดการเบี่ยงเบนขึ้นการเบี่ยงเบนนี้นะคะก็จะนำไปสู่การกลายพันธุ์หากการกลายพันธุ์เป็นสิ่งที่เราต้องการเราก็เก็บพันธุ์นั้นไว้นะคะเพื่อที่จะขยายต่อไปในอนาคต ยกตัวอย่างนะคะพี่หมีเช่นเรานำเมล็ดพริกนะคะไปฉายรังสีประมาณ 10,000 เมล็ดแล้วก็นำเมล็ดพริกนั้นนะคะไปเพาะปลูกปรากฏว่าในนั้นนะคะมี1เมล็ดที่ ให้ผลผลิตที่แบบ พริกเนี่ยใหญ่กว่าปกติเป็น10เท่าเราก็นำผลพริกนั้นนะคะมาเป็นพันธุ์ขยายต่อไปเราก็จะมีพริกที่แบบใหญ่กว่าปกติไว้บริโภคในอนาคตค่ะ แต่การฉายรังสีนิวเคลียร์เนี่ยก็มีข้อจำกัดเหมือนกันนะคะพี่หมีเพราะว่าเมล็ดพันธุ์ที่แบบหลังจากที่ฉายนิวเคลียร์แล้วนะคะ บางทีก็ไม่สามารถเจริญเติบโตได้ตามปกติเพราะว่า พลังงานนิวเคลียร์เนี่ยเป็นพลังงานที่ควบคุมได้ยากมาก DNA ในเมล็ดพันธุ์เนี่ยอาจจะมีการถูกทำลายไปทั้งหมดเลยนะคะมนุษย์จึงคิดค้นวิธีใหม่ขึ้นมาวิธีนั้นก็คือเมล็ดพันธุ์แห่งอวกาศค่ะก็คือการที่มนุษย์นะคะนำเมล็ดพันธุ์พืชเนี่ยใส่เข้าไปในยานอวกาศเวลาที่เขาจะบินขึ้นไปอวกาศนะคะ ใส่เข้าไปแล้วก็พอออกไปนอกโลกเนี่ยก็ปล่อยให้รังสีคอสมิกหรือว่ารังสีแกมมานอกโลกนะคะยิงใส่เมล็ดพันธุ์พืชเหล่านั้นเนื่องจาก รังสีคอสมิกเนี่ยนะคะไม่รุนแรงแล้วก็ไม่อ่อนเกินไปนะคะเมล็ดพันธุ์พืชหลังจากที่โดนรังสีคอสมิกนี้นะคะก็จะสามารถเจริญเติบโตได้ดีและโดยปกติแล้วนะคะเมล็ดพันธุ์ที่โดน รังสีคอสมิกนี่นะคะพี่หมีก็จะมีขนาดใหญ่ขึ้นแล้วก็กลายพันธุ์ค่ะนอกจากการใส่รังสีแล้วนะคะ ก็ยังมีสารเคมีบางชนิดที่สามารถกลายพันธุ์ DNA ได้อีกด้วยนะคะยกตัวอย่างเช่น โคซิซีนนะคะสามารถเปลี่ยนส่วนหนึ่งของ DNA ในเซลล์โดยตรงให้เพิ่มจำนวนขึ้นเป็น2เท่าได้เลยค่ะพี่หมีหลังจากที่ DNA ได้เพิ่มขึ้นเป็น2เท่าแล้วนี้นะคะเมล็ดพันธุ์ที่ก่อนหน้านี้ที่แบบปลูกไม่ขึ้นนะคะกลับมางอกใหม่ได้แล้วก็เจริญเติบโตได้ค่ะพี่หมีน่าทึ่งมากๆจากการศึกษาอย่างต่อเนื่องนะคะนักวิทยาศาสตร์ก็ได้ค้นพบว่านอกจากวิธีการหยาบๆทางด้านกายภาพแล้วก็ทางด้านเคมีที่สามารถเปลี่ยน DNA ได้แล้วเนี่ย ยังสามารถใช้วิธีทางชีววิทยาที่มีรายละเอียดขึ้นอีกด้วยนะคะเรียกได้ว่าเป็นยุค 3.0 เลยค่ะพี่หมี นักวิทยาศาสตร์นะคะได้เริ่มฉีดยีนเข้าไปในแบคทีเรียแล้วก็ทำให้แบคทีเรียเนี่ยสามารถถ่ายทอดยีนเหล่านี้ได้ในปี 1974 นะคะมนุษย์ก็พยายามแทรกยีนเนี่ยเข้าไปในหนูทดลองนะคะแล้วปรากฏว่าหนูทดลองเหล่านี้นะคะก็สามารถ ถ่ายทอดยีนเหล่านี้ไปสู่รุ่นลูกรุ่นหลานได้จริง หลังจากนั้นนะคะในปี 1980 มนุษย์ก็สามารถเปลี่ยนแบคทีเรียที่สามารถกลืนน้ำมันแล้วก็แบคทีเรียที่สร้างอินซูลินออกมาได้แล้วก็สามารถนำไปใช้ได้ทันทีแต่ในปี 1990 นะคะพันธุวิศวกรรมเนี่ยก็ได้เริ่มถูกวิพากษ์วิจารณ์เป็นอย่างหนักเพราะว่านักวิทยาศาสตร์เนี่ยได้ฉีดยีนเข้าไปในแบบเซลล์ไข่ของมนุษย์นะคะเรื่องนี้จึงไปกระทบต่อหลักจริยธรรมของมนุษย์ถึงแม้ว่าสิ่งที่น่าทึ่งมากมายนะคะได้ถูกสร้างขึ้นในยุค 3.0 แต่ว่าการตัดต่อ ยีนนี้นะคะก็ยังทำได้ช้าแล้วก็ลำบากเพราะว่า การที่เราจะเลือกตัดแต่งยีนในตำแหน่งที่ต้องการหรือว่าตัดอย่างแม่นยำนี้นะคะยังไม่มีวิธีที่แน่นอนเลยค่ะจนกระทั่งในปี 2015 นะคะเทคโนโลยีการแก้ไขยีนแบบใหม่เนี่ยก็ได้เกิดขึ้นทำให้มนุษย์สามารถก้าวข้าม ยุค 3.0 ไปเป็นยุค 4.0 ได้ค่ะพี่หมีเทคโนโลยีที่ว่านี้นะคะเรียกว่า CRISPR-Cas9 นะคะซึ่งเป็นวิธีที่ทำให้เราสามารถ เลือกตำแหน่ง DNA ที่เราจะตัดเนี่ยได้อย่างแม่นยำเลยนะคะแล้ว CRISPR-Cas9 เนี่ยทำงานยังไง เรื่องนี้นะคะต้องย้อนไปที่ การต่อสู้ของแบคทีเรียแล้วก็ไวรัสที่กินเวลานานมากๆเลยนะคะ Bacteriophage หรือเรียกสั้นๆว่า phage นี่นะคะ เป็นไวรัสที่ดูเหมือนแบบ nanobot มากๆเลยนะคะพี่หมีแล้วก็กิจกรรมของมันก็คือการค้นหาแบคทีเรียโดยเฉพาะ ปัจจุบันประมาณ 40% ของแบคทีเรียในมหาสมุทรนะคะโดนเจ้าเฟจนี่นะคะกำจัดทิ้งทุกวันทุกวันเลยค่ะโดยที่เฟจนี้นะคะจะฉีด DNA ของตัวเองเข้าไปในแบคทีเรียแล้วก็ DNA ชิ้นนี้นะคะร้ายกาจมากจะทำการก๊อปปี้ตัวเองในแบคทีเรียนั้นเป็นจำนวนมาก เมื่อสารอาหารในแบคทีเรียนั้นหมดลงนะคะเฟจเนี่ยเป็นพันๆตัวก็จะแตกออกมาจากเซลล์ของแบคทีเรียนั้นนะคะแล้วก็แพร่กระจายไปเสาะหาแบคทีเรียตัวอื่นต่อไปเรื่อยๆค่ะอันที่จริงหลักการนี้นะคะก็คล้ายๆกับที่มนุษย์เรานะคะติดไวรัสค่ะพี่หมี แต่ว่ามนุษย์เราเนี่ยมีเซลล์ภูมิคุ้มกันใช่ไหมคะแต่ว่าแบคทีเรียเนี่ยไม่มีเซลล์ภูมิคุ้มกันถ้าพูดตามเหตุผลแล้วเนี่ยแบคทีเรียพวกนี้ไม่สามารถต่อต้านไวรัสนี้ได้แล้วทำไมถึงยังมีแบบ 60% ของแบคทีเรียเนี่ยอยู่รอดได้จนถึงทุกวันนี้พี่หมีสงสัยไหมคะนั่นเป็นเพราะว่าแบคทีเรียนี้นะคะมีชุดอาวุธป้องกันเป็นของตัวเองค่ะนักวิทยาศาสตร์ได้ค้นพบฐานข้อมูลใน DNA ของแบคทีเรียนะคะซึ่งมีชิ้นส่วน DNA ของไวรัสต่างๆฐานข้อมูลนี้เรียกว่า CRISPR ในเวลาเดียวกันนี้นะคะนักวิทยาศาสตร์ยังพบว่ามีคลังแสงอาวุธ DNA ของแบคทีเรียที่เรียกว่า Cas ค่ะพี่หมี ซึ่งมีหน้าที่ในการผลิตอาวุธต่างๆเมื่อไวรัสโจมตีแบคทีเรีย เมื่อไวรัสโจมตีแบคทีเรียใช่ไหมคะพี่หมีไวรัสนะคะก็จะส่งอาวุธชิ้นแรกเนี่ยพุ่งเข้าไปยัง ตัวของไวรัสนะคะเพื่อที่จะตัด DNA ของไวรัสนั้นแล้วก็นำ DNA นั้นนะคะเข้าไปเก็บไว้ที่ฐานข้อมูล จากนั้นเจ้าตัว Cas ที่2นะคะหรือว่าอาวุธชิ้นที่2ของแบคทีเรียเนี่ยก็จะเข้าไปในฐานข้อมูลเพื่อที่จะไปศึกษาชิ้นส่วน DNA นั้นนะคะจากนั้น ส่วนของยีนนะคะก็จะถูกเพิ่มเข้าไปในตัว Cas แล้วเจ้าตัว Cas นั้นก็จะกลายเป็น Cas9 ค่ะ Cas9 เนี่ยก็จะสามารถเปรียบเทียบ DNA ของไวรัสได้หากพบว่าส่วนไหนของ DNA ตรงกับชิ้นส่วนที่เพิ่มเข้าไปในตัวเองนะคะ Cas9 เนี่ยก็จะทำการตัดชิ้นส่วนนั้นทันทีนะคะทำให้ DNA ของไวรัสไม่มีประสิทธิภาพต่อไป ดังนั้นการใช้ Cas9 ในการระบุตำแหน่งที่เราจะตัดสาย DNA นั้นจึงแม่นยำมากๆเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะพี่หมีมนุษย์เราเนี่ยสามารถสังเคราะห์ชิ้นส่วน Cas9 ได้ด้วยค่ะ ดังนั้นถ้าเราต้องการที่จะตัดสาย DNA ตรงไหนนะคะ เราก็ใช้ Cas เนี่ยไปศึกษา ส่วน DNA ที่เราต้องการที่จะตัดให้ได้แบบ Cas9 ออกมา แล้วเราก็สังเคราะห์ Cas9 นั้นเพิ่ม จากนั้นนะคะก็ฉีด Cas9 เข้าไปในร่างกาย แล้ว Cas9 เนี่ยก็จะไปจัดการสแกนหาชิ้นส่วน DNA นั้น แล้วก็ตัดชิ้นส่วนนั้นออกไปนะคะ จากนั้นร่างกายนะคะก็จะซ่อมแซมส่วนที่เหลือโดยอัตโนมัติ ดังนั้นในการที่เราจะสร้างหรือว่าแก้ไขยีนเนี่ยจึงเป็นเรื่องที่ไม่ยุ่งยากอีกต่อไปค่ะ ตอนนี้ก็มีเพียงประเด็นทางด้านจริยธรรมที่มนุษย์สร้างขึ้นมาเท่านั้นนะคะพี่หมี แล้วประเด็นทางด้านจริยธรรมเนี่ยคืออะไร เล็กขอให้เพื่อนๆนึกถึงการสร้างซอฟต์แวร์คอมพิวเตอร์นะคะ เพื่อเป็นการเปรียบเทียบกัน ด้วยกลไกของ Cas9 เนี่ยมนุษย์สามารถสร้างยีนหรือว่าปรับเปลี่ยนยีนเนี่ยได้เหมือนการสร้างซอฟต์แวร์คอมพิวเตอร์เลย แต่ การสร้างยีนแล้วก็ซอฟต์แวร์คอมพิวเตอร์เนี่ยมีความแตกต่างกันตรงที่ซอฟต์แวร์คอมพิวเตอร์ใช่ไหมคะ มันถูกสร้างโดยมนุษย์ คือเราสร้างมันขึ้นมาทีละเล็กทีละน้อย เรารู้ทุกอย่างเกี่ยวกับซอฟต์แวร์นี้ แต่ยีนของมนุษย์นี้ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาโดยมนุษย์นะคะ เรารู้เกี่ยวกับยีนเนี่ยเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้น แน่นอนว่าเวลาเราสร้างซอฟต์แวร์คอมพิวเตอร์ขึ้นมานี่นะคะ ก็มักจะมีแบบข้อบกพร่องหรือว่าเกิด bug ขึ้นมาใช่ไหมคะ เวลาเกิด bug ขึ้นมาเนี่ยมนุษย์เราก็ ไปแก้ไขซ่อมแซมนะคะ หรือว่า ลบซอฟต์แวร์นั้นทิ้งไปเลยนะคะ แล้วก็สร้างขึ้นมาใหม่ แต่เวลาที่เราจะไปดัดแปลงสร้างยีนนี้นะคะ ถ้าเกิดข้อบกพร่องขึ้นมาเนี่ยเราต้องลบชีวิตนั้นทิ้งไปหรือเปล่า อันนี้ก็เป็น ประเด็นทางด้านจริยธรรมนะคะ โอเค เราหยุดเรื่องประเด็นทางด้านจริยธรรมไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ทีนี้เล็กขอยกตัวอย่างการทำงานของ Cas9 กับโรค HIV เกี่ยวกับโรคมะเร็ง แล้วก็โรคทางพันธุกรรมให้เพื่อนๆ แล้วก็พี่หมีได้ฟังกันเพิ่มค่ะ การทำงานของ Cas9 กับ HIV หรือว่าโรคเอดส์ที่เรารู้จักกันนี้นะคะ สาเหตุที่ HIV รักษาได้ยากนั้นเป็นเพราะว่า ไวรัส HIV นี้นะคะพยายามแทรก DNA ของตัวเองนี้นะคะเข้าไปในเซลล์ของมนุษย์ และก็ค่อยๆทำการ Copy ซ้ำตัวเองนะคะในเซลล์ของมนุษย์ หากเราต้องการที่จะฆ่าไวรัส HIV เราก็สามารถทำได้นะคะพี่หมี แต่ว่าเราก็ต้องแบบ ฆ่าเซลล์ทั้งหมดที่มี DNA ของ HIV ให้หมดไป ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ยากมากที่จะทำในผู้ป่วยที่แบบในระยะกลางหรือว่าในระยะปลายๆนะคะ เพราะว่า ไวรัสของ HIV เนี่ยได้แพร่กระจายไปเกือบทุกเซลล์ของ มนุษย์แล้วนะคะแพร่ไปเยอะเลย ถ้าเราไปกำจัดเซลล์ทั้งหมดที่มี DNA ของ HIV เนี่ยก็เท่ากับเป็นการฆ่าผู้ป่วยนั้นไปด้วย ไม่นานหลังจากที่ Cas9 เป็นที่รู้จักนะคะ ในปี 2015 เนี่ยนักวิทยาศาสตร์นะคะก็ได้ใช้มันทำการทดลองดังกล่าว พวกเขาเพิ่มชิ้นส่วนทางพันธุกรรมของไวรัส HIV ลงไปใน Cas9 ค่ะพี่หมี ซึ่งเปรียบเหมือนกรรไกรที่แบบเชี่ยวชาญในการตัดไวรัส HIV นะคะ จากนั้นฉีด Cas9 ลงไปในเซลล์ทดลองนะคะ ซึ่งเซลล์ทดลองเหล่านี้นะคะก็ได้มาจากผู้ป่วย HIV นั่นเอง ผลการทดลอง Cas9 นี้นะคะก็เป็นไปตามที่นักวิทยาศาสตร์จินตนาการไว้ทุกประการนะคะ โดยเขาสามารถกำจัดยีนไวรัส HIV ที่เป็นปรสิตในเซลล์นั้นได้นะคะ และอีก1ปีต่อมาทีมแพทย์นักวิทยาศาสตร์นะคะ ก็ได้ทำการทดลองเช่นเดียวกันนี้นะคะ กับหนูทดลองที่ติดเชื้อ HIV 99% ค่ะ หลังจากที่ฉีด Cas9 นี้นะคะ เข้าไปในหนูทดลอง อัตราเชื้อลดลงเหลือแค่ 48% เท่านั้นนะคะ แน่นอนว่า Cas9 นี้นะคะ สามารถกำจัดยีน HIV เหล่านี้ได้อย่างแม่นยำดังนั้นการรักษา HIV เนี่ยก็เหลือแค่การผลิตยาเท่านั้นค่ะ เรามาต่อกันที่ Cas9 แล้วก็โรคมะเร็งที่ร้ายกาจกันค่ะ สาเหตุที่มะเร็งแพร่กระจายจริงๆแล้วนะคะ เกิดจากที่ว่าเซลล์ภูมิคุ้มกันในร่างกายของมนุษย์เราเนี่ยนะคะ ไม่ไวพอที่จะกำจัดเซลล์มะเร็ง เพราะว่าเซลล์มะเร็งในร่างกายของเรานี้นะคะ เกิดขึ้นตลอดเวลา เซลล์มะเร็งเนี่ยจะทำการก๊อปปี้ซ้ำตัวเองขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆตลอดเวลาเลยนะคะ ดังนั้นทันทีที่เซลล์มะเร็งปรากฏตัวขึ้น เซลล์ภูมิคุ้มกันในมนุษย์เรานี่นะคะ ก็จะเข้าไปกำจัดเขาทันทีเลย ยังไงก็ตามนะคะ เมื่อความไวของเซลล์ภูมิคุ้มกันลดลง เซลล์มะเร็งเนี่ยก็จะสามารถหลบหนีแล้วก็กลายเป็นมะเร็งในที่สุดค่ะ ดังนั้นในการรักษามะเร็งในอนาคตนะคะ เราแค่ฉีดเซลล์ภูมิคุ้มกันที่ไวต่อเซลล์มะเร็งที่ถูกดัดแปลงโดยกลไกของ Cas9 เข้าไปในร่างกายนะคะ แค่นี้ปัญหาดังกล่าวก็หมดไปแล้วนะคะ ในปี 2016 คลินิกสำหรับการรักษามะเร็งด้วย Cas9 นะคะ ได้รับการอนุมัติโดยผู้เชี่ยวชาญชาวอเมริกันเป็นครั้งแรก แล้วก็อีก1เดือนต่อมาเช่นกันนะคะ นักวิทยาศาสตร์ชาวจีนก็เร่งทำการทดลองทางคลินิกครั้งแรกได้สำเร็จเช่นกัน เป็นการแสดงให้เห็นว่าประเทศผู้นำทั้งสองประเทศนี้นะคะ ก็มุ่งนำเทคโนโลยี Cas9 เนี่ยเข้ามาใช้ มาที่ Cas9 แล้วก็โรคทางพันธุกรรมค่ะ การจัดการกับโรคทางพันธุกรรมต่างๆเนี่ยเป็นสิ่งที่ Cas9 ทำได้ดีมากๆเลยค่ะพี่หมี ยกตัวอย่างเช่น คนที่เป็นตาบอดสีเพราะยีนตาบอดสีใช่ไหมคะ การฉีด Cas9 บางส่วนที่ตัดยีนบกพร่องออกไป แล้วก็เพิ่มยีนปกติเพียงเล็กน้อยเข้าไปแทนที่ แค่นี้เราก็สามารถรักษาอาการตาบอดสีได้แล้วนะคะ ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นการรักษาโรค HIV โรคเอดส์ โรคมะเร็ง หรือว่าโรคทางพันธุกรรมนี้นะคะ เราสามารถรักษาได้หมดด้วยกลไกของ Cas9 โดยการแก้ไขยีนที่กล่าวมาข้างต้นนะคะ ล้วนมุ่งไปที่ร่างกายของมนุษย์ ยีนที่ดัดแปลงเหล่านี้นะคะ ก็จะหายไปหลังจากที่มนุษย์เนี่ยเสียชีวิตลงใช่ไหมคะ แล้วก็คนรุ่นต่อไปเนี่ยก็จะไม่มีการสืบทอด ยีนชิ้นนี้ต่อไป แต่ถ้ามนุษย์เนี่ยไปแก้ไขยีนของตัวอ่อนของมนุษย์ตั้งแต่ที่เป็นไข่ ตั้งแต่ที่แบบมีเซลล์เดียวหรือว่ามีไม่กี่เซลล์นี้นะคะ ผลที่ตามมาจะเป็นยังไง ตัวอ่อนที่ถูกดัดแปลงยีนเนี่ยจะเจริญเติบโตไปเป็นทารก ยีนจะยังคงอยู่ในร่างกายของทารกนั้นตลอดไป แล้วก็เมื่อทารกนั้นเติบโตขึ้นนะคะ ยีนเหล่านั้นก็จะถูกส่งต่อไปยังลูกหลานของพวกเขา ยีนนี้นะคะก็จะค่อยแพร่กระจายไปสู่ประชากรหรือแม้กระทั่งส่งผลกระทบต่อเผ่าพันธุ์มนุษย์ทั้งหมด แล้วตัวอ่อนของมนุษย์นี้นะคะ จะมีโครงสร้างพิเศษหรือไม่ จะแตกต่างจากหนูทดลอง หรือว่าจะแก้ไขยากไหม ไม่นานนะคะ หลังจากที่ Cas9 เป็นที่รู้จักกัน นักวิทยาศาสตร์ก็ได้ทดลองในตัวอ่อนของมนุษย์เป็นจำนวน2ครั้งด้วยกันนะคะ แล้วก็พบว่าตัวอ่อนของมนุษย์เนี่ย ทดลองง่ายกว่าในหนูทดลองซะอีก ในเวลานั้นนักวิทยาศาสตร์นะคะ ต่อต้านการทดลองประเภทนี้มากเลยค่ะพี่หมี จะเกิดอะไรขึ้นถ้ามีคนปลูกฝังตัวอ่อนนั้นให้กลายเป็นมนุษย์จริงๆ เขาจึงไม่อนุญาตให้ทำการทดลองต่อนะคะ แต่ยังไงก็ตามในปี 2018 นักวิทยาศาสตร์ชาวจีนนะคะเหอเจียงขุยก็ได้ประกาศอย่างเป็นทางการว่าตัวเองเนี่ยได้ทำการดัดแปลงพันธุกรรมให้กับทารก2คนชื่อลูลูและก็นาน่านะคะ ได้ลืมตาออกมาดูโลกแล้ว แล้วพวกเขาเนี่ยก็ได้รับยีนสำหรับภูมิคุ้มกันต่อต้านเชื้อ HIV แล้วก็ต่อมานี่นะคะเหอเจียงขุยก็ได้ถูกจับกุมแล้วก็ถูกตัดสินจำคุกเป็นเวลา3ปีแต่จนถึงทุกวันนี้นะคะ เด็ก2คนนั้นก็เจริญเติบโตขึ้นมาและยังมีชีวิตที่ปกติค่ะ บางทีมันก็เป็นเรื่องที่ยากนะคะ ที่จะหยุดการทดลอง Cas9 ในตัวอ่อนของมนุษย์ได้ ในอนาคตเมื่อผู้คนมากขึ้นนะคะ เขาอาจจะคิดว่าการแก้ไขยีนสำหรับทารกเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่ผิด มันเป็นการช่วยให้ทารก เกิดมาพร้อมกับความสามารถในการสร้างภูมิคุ้มกันต่อเชื้อ HIV หรือว่ามีภูมิคุ้มกันต่อไวรัสต่างๆ และเพื่อป้องกันไม่ให้พวกเขาทุกข์ทรมานจากการผิดปกติทางพันธุกรรมนะคะ หรือว่าได้รับ โรคภัยต่างๆ ในท้ายที่สุดนี้นะคะ ยีนของมนุษย์จำนวนมากจะได้รับการแก้ไขตามคำขอร้องของทุกคน หลังจากการแพร่กระจายและก็สั่งสมชั่วหลายอายุคนนะคะ มนุษย์ก็จะไม่เป็นอย่างมนุษย์อย่างทุกวันนี้ค่ะพี่หมี และล่าสุดนะคะในปี 2020 ปีที่เพิ่งผ่านไปนี้นี่เองนะคะ มีการประกาศรางวัลโนเบลสาขาเคมีหลีเค่อฉิงนะคะ มหาเศรษฐีชาวฮ่องกงร้องไห้อย่างตื่นเต้นเลยนะคะ เพราะว่าเทคโนโลยี CRISPR-Cas9 เนี่ยได้รับรางวัลโนเบล นักวิทยาศาสตร์ที่ได้รับรางวัลโนเบลคือดร.ชาปิยองเย แล้วก็ดร.ดวนนานะคะ ซึ่งดร.ดวนนาเนี่ยผู้สนับสนุนอยู่เบื้องหลังของเขาก็คือหลีเค่อฉิงนะคะดร.ดวนนาเนี่ยได้บินไปที่ฮ่องกงโดยตรงเลย แล้วก็นำโมเดลเนี่ยไป สาธิตให้หลี่เค่อชิงดูนะคะหลี่เค่อชิงยังกล่าวว่าหลานชายของเขาเนี่ยมีของเล่นใหม่อีกแล้วนะคะ ความตื่นเต้นของหลี่เค่อชิงเนี่ยเป็นเพราะว่าเทคโนโลยี Cas9 เนี่ยจะทำให้หลี่เค่อชิงบรรลุเป้าหมายสูงสุด ที่แม้แต่ชินซีฮ่องเต้เนี่ยไม่สามารถบรรลุได้นะคะ นั่นก็คือความเป็นอมตะ ใช่แล้วค่ะพี่หมีเทคโนโลยี Cas9 เนี่ยนะคะ สามารถแก้ปัญหาอายุของร่างกายของมนุษย์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ แค่การรักษามะเร็งหรือว่าโรคเอดส์นี่จิบจิบค่ะพี่หมีเทคโนโลยี Cas9 นี่นะคะ สามารถเปลี่ยนหลี่เค่อชิงที่อายุ 93 ปีนี้ให้กลับไปเป็นหนุ่มประมาณ 30 ปีได้เลยนะคะ นี่ไม่ใช่แค่นิยายวิทยาศาสตร์ที่มีในตำนานอีกต่อไปแล้วนะคะเพราะว่าประมาณ 1,500 ยีนที่เกี่ยวข้องกับการเจริญเติบโตอายุของมนุษย์นี่นะคะ ถูกค้นพบโดยนักวิทยาศาสตร์แล้วนะคะเช่นอยู่ในพวกกุ้ง lobster พวกปิงนะคะหรือว่าแมงกะพรุนอมตะที่เล็กเคยเล่าไว้ในคลิปก่อนนะคะเพื่อนๆไปฟังกันได้นะคะยีนอมตะตามธรรมชาติเหล่านี้นะคะ เขาสามารถใช้กลไกของ Cas9 เนี่ยให้เข้าไปในร่างกายของมนุษย์ได้ บางทีรุ่นเราเนี่ยนะคะ อาจจะมีอายุเป็นแบบพันๆปีได้เลยนะคะพี่หมี อันนี้ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นอีกต่อไปแล้วนะคะ เพราะว่าเรามาถึงจุดเริ่มต้นของการระเบิดครั้งใหญ่ของเทคโนโลยีเกี่ยวกับพันธุกรรมแล้วนะคะ บางทีอีกไม่กี่สิบปีข้างหน้านี้นะคะ เราอาจจะเห็นป้ายโฆษณาว่ากำจัดโรคต่างๆในร่างกายด่วนแพ็กเกจพิเศษสำหรับภูมิคุ้มกันใหม่ล่าสุดอะไรประมาณนี้นะคะ และในที่สุดนะคะ ผู้คนก็จะสามารถซื้อยีนได้ตามความต้องการ อย่าคิดว่านี่เป็นเพียงเรื่องตลกนะคะ มีคนที่เรียกว่า bio hacker หรือว่าแฮกเกอร์ชีวภาพนี่นะคะ เขาสามารถทำการพัฒนายีนของตัวเอง อยู่ในแบบโรงรถหรือว่าโรงครัวได้แล้วนะคะ จริงๆค่ะพี่หมียกตัวอย่างเช่นนะคะ อดีตนักวิจัยนาซาชื่อซาเนอร์นะคะ เขาได้อัปโหลดกระบวนการพัฒนา Cas โปรตีนที่เขาทำการทดลองอยู่ในครัวของเขาเองนะคะ ลงบน YouTube ให้พวกเราดูเขาเนี่ยได้ถ่ายทอดกระบวนการพัฒนาทั้งหมด รวมถึงการฉีดนะคะ ยีนเสริมสร้างกล้ามเนื้อเนี่ยลงไปที่แขนของเขาเองมันอาจจะเป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อนะคะ แต่มันเป็นเรื่องจริง เล็กก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ครั้งหน้าในช่องเล่าสู่หมีฟังค่ะ วันนี้เล็กแล้วก็พี่หมีขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย